Minecraft แต่โลกนี้จะล่องหน โอเคทุกคนเกิดมาแล้วก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย ก่อนอื่นเราจะต้องเริ่มจากการตัดไม้ก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่คือดิน นี่คือดินนะทุกคน เรามองไม่เห็นดินเลย โอเค เราจะหาต้นไม้ก่อนนะทุกคน เป้าหมายครั้งนี้ของเราก็คือ การที่เราจะหาเพชรแล้วก็ไม่รู้จะหายังไง เพราะเราก็มองไม่เห็นเพชรอยู่ดีนะทุกคน ไม้เราอยู่ไหน มองไม่เห็นไม้ เอาจมน้ำ เราจะวิ่งตรงไปเรื่อยๆ เอาลงน้ำอีกแล้ว แถวนี้มันเป็นอะไร มันเป็นน้ำเหรอ เอ๊ะ หรือว่าแถวนี้เราเกิดในทะเลหรือเปล่า เออ ใช่แน่เลย เราเห็นแต่ปลาหมึก นี่อะไร นี่ทรายแน่เลย อ๋อ เราอยู่ตรงทะเลแน่เลยทุกคน นี่มันอะไร เอ๊ะ หรือมันไม่ใช่หิมะ มันบล็อกอะไรยังไม่เคยเห็นเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบขึ้นไปกัน โอ้ย อะไรมาบังเต็มเลย เอ๊ะ หรือว่า หรือว่าที่บังเมื่อกี้มันคือ ต้นไม้หรือเปล่า ต้นไม้หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ ดิน เราจะหาไม้ได้จากที่ไหน อ๋อ ตรงนี้มันลาวา
อีอีอี